ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขอาจารย์สายบุญวัดป่าเพิ่นบอกว่าเป็นเลขของปู่ป่าช้าเพิ่นทำวิธีสื่อสารกับกุมารงวดที่ผ่านมานี่เขาทั้งบนทั้งล่างเขาโตกลับเขาหกศูนย์กับหกหนึ่งนะคะสำหรับงวดนี้นะคะให้มาแล้วนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ
อาจารย์เป็นไงค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สำบายดีอยู่บ่ค่ะบ่เห็นโทรมาโดนแล้ว
ครับผมครับ สบายดีอยู่ครับสวัสดีปีใหม่นะครับเด้อ
ค่ะสวัสดีค่ะ โชคดีบ่งวดที่ผ่านมานี่โชคดีบ่
เอ่อเมื่อผ่านมากัน ได้อยุ่นได้น้ำเหล็กปูอยู่ครับปูปราสาทเพิ่น เอ่อเพิ่นให้มาเลขเพิ่นให้หกเพิ่นให้วิ่งหกกับวิ่งเจ็ดมาแหม
ค่ะ แล้วเลขหลวงตาเลขหลวง
ครับเพิ่นก็เพิ่นจับให้
เลขหลวงตาบ่มาแล้วบ่ค่ะ
เลขหลวงตาเพิ่นนั่นที่เฮ็ดใกล้ๆมือครับผมแต่ว่านี่เป็นเลขเลขปูปราสาทตะกี้เคยไปเอาน้ำเพิ่นอยู่ ครับผม
ค่ะ แล้วเลขหลวงตานี่งวดที่ผ่านมานี่เพิ่นบ่ได้บ่ได้ขอบ่ค่ะ บ่เห็นอาจารย์ทักมา
ครับบ่ได้ทักไปครับผมว่ามันบ่ทันนี่ก็เลยว่าบ่ทันนี่ได้ไปทักไปครับผม
ค่ะค่ะแล้วปู่ปราสาทงวดนี้เพิ่นให้บ่
อันงวดที่แล้วเนาะอันเพิ่นก็ให้วิ่งหกกับวิ่งเจ็ดมาเพิ่นก็จับคู่มา หาคู่ ก็เขาทั้งบนทั้งล่างได้ครับว่างั้นเขาเจ้าก็พากันได้อยู่
อืม
เพิ่นเพิ่นเพิ่นให้เน้นหกตัวเดียวเพิ่นว่า
ค่ะ
ครับ
มันก็มันออกหกมันมีหกบนหกล่างเลยเนาะก็เข้าอืม
ครับหกมันหกบนหกล่างเพิ่นให้หกศูนย์หกหนึ่ง อ่าเพิ่นให้เลขหกกับเจ็ดมาแล้วก็หกเจ็ดนะครับเลขหลักเจ็ดเพิ่นก็จับเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งนะเลขมันมีหาคู่
อ๋อหกศูนย์หกหนึ่งอ๋อเข้าเข้าตกกลับแล้วงวดนี้เพิ่นให้ไปค่ะ
ครับว่างั้น ครับวันนี้ได้มาแล้วครับ
หกงวดที่ผ่านมาเข้าหกศูนย์กับหกหนึ่งอืม
ได้มาเหมือนกันครับเขาครับ
เป็นเป็นเลขปู่ปราสาทแม่นบ่ค่ะ
ครับเอ่อไม่แดง ครับแม่นครับเลขเอ่อปู่ปราสาทเพิ่นเอา เพิ่นเฮ็ดเอานะเพิ่นเอาเพิ่น มีอัน กุมารทองไหม
อ๋อกุมารทองเพิ่นเฮ็ด
ครับ
เฮ็ดต่องวดเลยบ่ค่ะ
ครับเพิ่นเฮ็ดไอ้ เพิ่นนัดกลับไปหามื้อนี้แล้วก็เลยออกมาพอดีเพราะว่า ว่ากัน ให้บ้านพากันได้หลายอยู่นะเพิ่นก็เลยว่าย่านมันเลขเลขมันอันมันดังเพิ่นก็เลยให้ไปหาลอตเตอรี่ไปก่อน
อืม แล้วงวด
แบ่งปัน เอฟ ซี เนาะฮะเทียเลขเพิ่น มาอีกแล้ววันนี้เราเพิ่นให้แล้ว
ค่ะ
ครับเพิ่นให้วิ่งกันเพิ่นให้มาสองตัวคือเก้ากับหนึ่งนะครับ
วิ่ง เก้ากับหนึ่ง
ครับผมวันนี้เลขจับคู่ เพิ่นว่าคันคันเลขเก้ามาเพิ่นเพิ่นจับให้เก้าเจ็ดเก้าหก
จับให้ เก้าเจ็ด เก้าหก
ครับคันคันหลักหนึ่งเพิ่นจับให้หนึ่งสี่กับหนึ่งแปดครับ
หนึ่งสี่กับ หนึ่งแปด
ครับอันนี้อีกตัวหนึงก็คือว่าคันมานำกันเพิ่นว่ามันสิเป็นหนึ่งเก้าเพิ่นว่าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะครับ อ่าครู
เป็นเป็นเก้าหนึ่งมันปะค่ะ
ครับผม
อืมมีหาคู่คือเก่างวดที่ผ่านมานี่ก็หาคู่
ครับผม
เออเลขวิ่งเลขแล่นนี่ วิ่งบนล่างมันปะค่ะอาจารย์
ครับเป็นเลขบนล่างครับเลขของปูแต่ว่าหันปูเพิ่นให้เน้นหกเด้อปานนี้งวดนี้เพิ่นให้เน้นเก้าเพิ่นว่า
อ๋อ ต้องเขียนว่าไปกลับบนล่างมันปะค่ะอาจารย์
ครับ ครับไปครับบนล่างครับเลข
เก้าหก เก้าเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งแปดเก้าหนึ่งเพิ่นเน้นตัวใดค่ะเน้นชุดใด
เน้นสุดหลักเก้าครับเพิ่นว่า
อ๋อเน้นสามคู่เลย
ครับ
งวดที่ผ่านมานี่เพิ่นเข้าตัวเน้นหรือจั่งใดคะอาจารย์
แม่นแม่นครับบางงวดผ่านมาไอ้เพิ่นให้หกกับเจ็ดเด้เพิ่นให้เลขมาหกกับเจ็ด
เพิ่นเน้นหลักหก
เราแล้วเพิ่นมาจับครับเพิ่นมาจับหกศูนย์
อืม
หกหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดหกนะเลขเพิ่นให้มาหากูจังซี่ล่ะ
อืมให้หาคู่
ครับเพิ่นแต่เพิ่นเพิ่นเน้นหกว่าหั่นเพิ่นว่าให้ให้เน้นเอาที่หกเด้อเพิ่นว่า
อ๋อเพิ่นให้ให้เน้นหลักหกมันก็เข้าหกศูนย์กับหกหนึ่งมันออกตัวกลับทั้งหมดเนาะค่ะอาจารย์
แม่นแม่นครับเพิ่นก็มาเพิ่นก็บอกอยู่ดอกครับผมพระเอกพระเอกคือหกแล้วว่าหั่นเพิ่นว่าสี่บัดนี้
วันนี้ อืม
บัดนี้เพิ่นว่าพระเอกก็คือเก้าเพิ่นว่าจังซี่แหม
อืมเน้นเลขเก้าจับคู่ให้งวดนี้ให้วิ่งบนล่างมีแปดมีเก้ากับหนึ่งเน้นที่เลขเก้าจับคู่ให้เก้าเจ็ดเก้าหก เก้าหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งแปดเน้นหลักเก้าก็เน้นเก้าเจ็ดเก้าหกเก้าหนึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี่
ครับ ครับ
ไปกลับบนล่าง
ครับ
เพิ่นเพิ่นบ่มีเลขสามตัวบ่คะอาจารย์
เพิ่นบ่ทันให้แหมเพิ่นเพิ่นให้ไปก่อนเพราะว่า อันไปหาเพิ่นอันนี้ชาวบ้านเพิ่นถือเพิ่นบ้านได้ว่าหั่นเขาเจ้า
อืม
ไปซอยไปเฮ็ดบุญนำเพิ่นหลายว่าหั่นถือเพิ่นบ้านเพิ่นเลยว่าอยากให้ไปซื้อลอตเตอรี่ก่อน
ค่ะ
ว่า เจ้ามือเกือบบ่จ่ายพุ่นล่ะเขาเจ้าว่าเขาเจ้าก็สู้กันอยู่ถือคักมันถือคักถือแน่ถือทั้งบนทั้งล่าง
แล้ว
นะ
เพิ่นให้
ครับเพิ่นก็เลยอยากให้ไปหาลอตเตอรี่ก่อนวันนี้เพิ่นว่านะฮะเที่ยเจ้ามือเพิ่นอ่านหาเที่ยเขาบ่ขายเพิ่นว่าซี่แหม
ค่ะแล้วเอ่อแล้วเพิ่นให้มาแบบนี้เพิ่นให้จักงวดแล้วค่ะอาจารย์ปู่ภาษาให้จักงวดแล้ว
งวดก่อนเพิ่นก็ให้อยู่เด้แต่ผมบ่ได้เข้าไปหาครับ
อื
เพราะว่า
ม
เมื่อกี้ผมก็เคยเข้าไปหาเพิ่นอยู่ เลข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 เพิ่นนี่สิเป็นเลขเอ่อ โอ้นี่เนาะเพิ่นเพิ่นมีกุมาร
อื
สองอันอยู่หั่นครับ
ม
เพิ่นก็นั่งเฮ็ดให้กุมารออกมาเบิ่งมาเฮ็ดนั่นล่ะ เลขเพิ่นเข้าดีเพิ่นว่าเลขนี้เพิ่นนี่สิบ่ค่อยหลุด
จ้า ค่ะ
ครับ ครับตะกี้ผมผมไปตะกี้ก็ได้อยู่เพิ่นให้หกมาตัวเดียว มันก็เข้าอั่นงวดนั้นมันเข้า หกสองล่างหกห้าบนคือกันเด้ตะกี้
อืมอืมงวดนี้มั่นใจเลขเก้าเนาะ
ครับเลขเลขไป ครับวันนี้เพิ่นว่าเลขเก้าว่าซั่นว่าอย่าทิ้งเก้าแต่ว่าก็หนึ่งก็สิมาได้อยู่ก็ติดไว้เลขเลขหาคู่หนึง
ค่ะค่ะ อ้าวขอบคุณอาจารย์หลายๆที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ให้
ครับ
เอฟ ซี สวัสดีแนวทางของอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์สายบุญวัดป่าเป็นเลขทำวิธี เอ่อปู่ปราสาทสื่อสารกับกุมารนะคะเพิ่นบอกว่า งวดนี้มีเก้ากับหนึ่ง แต่ว่าเลขเก้าคือพระเอกนะคะให้ซื้อเลขติดเก้าไว้นะคะเน้นเลขเก้าจับคู่ให้กับเก้าเจ็ดเก้าหกเก้าหนึ่งนะคะเป็นตัวเน้นหนึ่งสี่หนึ่งแปดเป็นตัวรองนะคะเลขทั้งหมดทั้งมวลนี่ต้องไปกลับบนล่างงวดที่ผ่านมานี่เขาทั้งบนทั้งล่างนะคะแนวทางของปู่ปราสาทเพิ่นสื่อสารกับกุมารนะคะเฮาก็รอมาลุ้นนำกันเลขมีแค่ห้าคู่บ่หลายโตนะคะแต่ว่าโตที่เน้นคือเน้นหลักเก้านะคะเน้นเลขติดเก้านะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของอาจารย์สายบุญวัดป่าแนวทางของปู่ป่าช้าเลขทำวิธีสื่อสารกับกุมารนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ หน้าไม่กิดปลูกข้าวโพดเต็มเลยพี่น้อง มึงมึงมึง โอ้โหมะเขือเทศ เต็มพื้นเลย